กด
ซ้ายขวา
กดอันหนึ่งอันทีละอัน เบาะหลังแถวสามพับไฟฟ้าใช้งานง่ายมาก จริงๆ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Everest มีข้อดีกว่าคู่แข่งครับ อาเต้ย
หืม
พับเก็บเหมือนเดิม
จัดไป
อ้าว พับลงไป ชีวิตง่ายได้อะไรขนาดนี้ครับ ท่านผู้ชมใน Ford Everest อ้าว ถัดออกมาครับ เป็นประตูหลังพับไฟฟ้าครับ สั่งได้ด้วยรีโมท นี่นี่เดี๋ยวกดให้ดูเลย นี่นะ ปุ่มนี้นะ ยึกยึกสองที อ่า ชีวิตง่ายได้มาก
ดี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  หนึ่งห้าเก้าเก้า